กราบสวัสดีครับพี่น้องครับกับคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ กำลังจะเดินทางไปบ้านหนองเดินครับ อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นบัวใหญ่ประทาย สี่แยกที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกสีดาครับ ผมผ่านตรงนี้ทีไรเนี่ย ไปนี่มันก็จะไปประทายครับ ไปอำเภอประทายแต่ผมจะต้องแวะร้านนี้ตลอดนะครับ ชายสี่มีเกี๊ยวร้านนี้คือร้านประจำถ้าผมมาที่นี่นะครับ ผมก็จะแวะตรงนี้เลย ตรง สี่แยกสีดามุ่งหน้าไปประทายอยู่ซ้ายมือครับ พี่น้องมากินเด้อนะครับ ผมกินประจำตัว หลายคนหลายศิลปินที่มาแวะ ที่นี่แล้วก็ ทานอาหาร ทานก๋วยเตี๋ยวทานบะหมี่กันที่นี่นะครับ มีใครบ้าง ผมจะให้พี่น้องดู ตืด นี่ใครเอ่ยโอ้โห คุณธนาธรถ่ายกับเจ้าของร้าน ครับ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจ น้องคนนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วยังมีใครอีก โอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาตรงนี้ก็จะเป็น โอ้โห แสงออกมาก่อนเลย ลูกแพรอุไรพร ยศแค่จาวาสนาบ่ได้ติดดาว ลูกแพรอุไรพรถ่ายกับเจ้าของร้าน แล้วก็มาภาพนี้เนี่ย โหน่งชาชาชา ครับ ถ่ายกับเฮียเจ้าของร้านเช่นกันครับ เนาะเอา ล่าสุดท้ายสุดพี่น้องนี่ ปืดอาจารย์ ผมนี่เองนะครับ ถ่ายกับเจ้าของร้านแล้วก็นี่ก็เป็นพี่สายันนิรันดร ยายจื้นนะครับ วันนั้นไปงานที่ไหนนะผมจำไม่ได้ แต่ผมก็ได้มาแวะตรงนี้ กินข้าว ได้เขียน ไว้ตรงนี้เขียนไว้นะครับเป็นการสลักชื่อไว้
มื้อนี้เลี้ยงอัน
ครับ
เลี้ยงแล้วจ้ะ
จ้า
เลี้ยงมัน
เอาดูเถอะ
นี้แวะมาเลี้ยง
เจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาตังค์อีกพอดีครับ ขอบคุณหลายๆเฮียขอบคุณครับเฮีย
อยู่ไปเล่นบ้านน้องเดิน
นั่นเด้เป็นบ้านน้องเดิน คือร้านนี้จะเป็นร้านประจำที่ผมผ่านมาผมก็จะแวะกินตลอด ถ้าออกมาจากบัวใหญ่ตรงเลย ตรงที่จะไปประทายเนี่ย จะอยู่ด้านซ้ายมือครับ อยู่ด้านซ้ายมือ วันนี้ก็ตั้งใจมาอุดหนุนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานั่นแหละแต่ว่า เจ้าของร้านก็ใจดีเหลือเกินบอกว่าไม่เอาตังค์นะครับเลี้ยงว่างั้น ขอบคุณมากครับ นะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชิมกัน นี่ครับพี่น้อง น่ากินไหมมีหมูเด้งด้วยนะ มีหมูเด้งด้วย
ไปนู่นเดี๋ยวทำบะหมี่แห้งไปให้กิน อันนี้นะหมอ
ตอนไหน
ไป
ไปขายกันนู่นได้นี่
บอเดี๋ยวทำบะหมี่แห้งไปให้กินจะงานได้
โอ้จะไปด้วยใช่ไหมวันนี้
ไม่ไปไม่ไปได้ที่ให้น้ำมอดไปเดี๋ยวจะตามหลังไป
โอ้ โอ้ครับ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 ขอบคุณมาก
จ้า
<laughs> ครับ โอ้ย FC ครับ FC นะ พี่น้องครับ มากินประจำก็ประมาณนี้แหละ พี่น้องเจ้าของร้านก็ใจดี ถ้าพี่น้องผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกัน ครับพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยว หมูนุ่มก๋วยเตี๋ยวหมูนุ่มนะครับ เผ็ดสักหน่อย
เดี๋ยวตามหลังไปนะมอด
ผมชอบกินเผ็ด
ขายของก่อน
ครับ
เป็นงานฟรีไม่ใช่เนี่ย
ผมไม่รู้ว่าฟรีหรือเก็บตังค์นะ
ฟรีจ้ะ
ฟรีนี่
ได้ยินแบบฟรี
งานอะไรเขาไม่รู้แต่ว่ามันเล่นสนามนั่นไม่ได้ เขาส่งมาให้ดูอยู่ว่า มันสนามตรงนั้นมันเล่นไม่ได้เขาไปเล่นในโรงเรียนว่างั้น
ใช่ดิที่แรกที่เล่นด้านหลังวัด
ครับ
เหมาไปน้ำคลองจังหวัดไปไหน ไม่ต่อยนะ คลองเลย
ขออนุญาตครับพี่น้อง
ไปไหนกับไปเนี่ย น้ำคลองเนาะ มันไปยูเทิร์นมามึงเลี้ยวไปทั้งหมดเนี่ย มดน้ำคลองเนาะเขาไปในซอยตลาดเขาไปประมาณ 20 โล
พี่น้องผมก็จะ ผมกินเผ็ดสักหน่อยครับพี่น้องครับผมกินเผ็ด
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บอก
ร้านก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ
ไปต่อย เราไปข้างในหนูมันเป็น เฮ้ยขามสะพานไปเดียว ขามสะพานไป
ผมกินเผ็ดกินหวานกินรสจัดกินรสกลมกล่อม
เราเนี่ย ประมาณ20 โล ทำไมมันมาทำไมวะ
ครับบ้านหนาว
มาคนเดียว
สายันนิรันดรยายจื้น ธนาธร โหน่งชัชชาลูกแพรอุเรพร
กระเด็นหัว
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้มันเอาของนี้
มากินด้วยกันครับพี่น้อง เติมน้ำปลาสักหน่อย
ไอ้นี่ก็ร้อย
ผมเป็นคนที่กินอาหารรสจัดครับพี่น้องครับ
แม่นไปบอก
มากินด้วยกันเด้
138 โล
แต่ว่า หมูเด้งเขาน่าทานมากนะครับที่นี่นะครับเนาะ ก็คิดเอาง่ายๆว่าผมยึดเป็นร้านประจำอ่ะถ้าผมผ่านตรงนี้ผมต้องแวะกินอ่ะ นะครับ
เคยไปอยู่บ้าน
นี่หมูเด้งก็จะเป็นแบบนี้
ลึกเลย
น่ากินน่าทานมากครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวรอย
ใครผ่านมาตรงนี้อย่าลืมแวะมาชิมกัน
เลี้ยงหน่อย1,500
เลี้ยงหน่อย
เลี้ยงหน่อย เลี้ยงคนไก่ นี่ว่า
อยู่ที่สี่แยกศรีดานะครับ ทางไปอำเภอประทาย เลี้ยวตรงไฟแดงมามุ่งหน้าไปอำเภอประทายเนี่ย จะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ติดกับร้านยาครับ นี่ป้ายร้านยาจะเป็นป้ายสีเขียวนี่ตึกตรงนี้จะเป็นยา จำหน่ายยาครับ ร้านขายยา เอาพี่น้องนะครับเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม กิน บะหมี่เนี่ยก๋วยเตี๋ยว ก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเดินทางไปบุรครับบ้านหนองเดิน เดินพี่น้องเด้อทางไปบ้านหนองเดินอำเภอประทายครับจากนี้ไปไม่ไกลครับประมาณ10 โล น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เอา หมูเด้งชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง